แสนตบกูแสนตบกูละ ใช่แสนตบผมละพูดผิดครับ อุ้ยเห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยว อุ้ย โอ้ ไปไป อุ้ยแสนตบอีกแล้ว อุ้ย โอ้ เอ้ามันข้ามวิ่งเลย โดนแสนโดนโดนโอ้ยโอ้ยตับยังเขื่อนเลย งัดแม่งเลย ลมก็แรง กราบสวัสดีครับนาๆนะครับที่ชื่นชอบในด้านกีฬาตกปลานะครับวันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับนวุฒินะครับผม นี่ครับอีกคนหนึ่งครับ
ครับน้าแสนครับ
นี่ครับสองคนนะครับวันนี้ มาห้วยลำพอกครับผมแต่วันนี้ลมแรงครับเลยเข้ามาหลบลมตามป่านะครับดูวิวนะครับดูวิว ผมหนีเข้ามาหลบตามป่านะครับตามปรือครับเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะแบบปรือนะครับ นี่ครับดูสภาพหมายนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวไปหาตีข้อกันนะครับก่อนที่เราจะไปชมคลิปเดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศมุมสูงนะครับ ไปดูครับ นี่นะไม่ถึงเอ้ยไม่ตรงเฮ้ยนี่ข้องใหม่ตัวแสนไม่ใช่ข้องนั้น แสนตบกูแสนตบกูแล้ว
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่แสนตบผมละพูดผิดครับ อุ้ยเห็นไหมเห็นไหม
จุกรูจุกรู
โอ้โหดุจัดครับดุจัด นี่ โอ้โหสวยว่ะ โอ้โหดูแอคดิ เห็นดูดิเนี่ย ยกอุ้ย ปัง ปัง โอ้ หางขาดแล้ว โอ้โหเรียกนะแสนดูแอคเฉยๆขโมยหางผมไปละ โอ้ย ฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อนเดี๋ยวเอาคืน นี่อยู่นี่ นี่ตรงนี้เลยไปซ้ายพี่อุ้ยแสนตบอีกแล้วโอ้ย
รอผมด้วย
โอ้ ตบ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  ตบผมอีกแล้วครับ สุภาพครับ คำสุภาพหน่อย โอ้ทำไงได้เนาะคนมันตกใจ อะไรอ่ะ
จิบขึ้นมาจิบเห็นผมมั้ง
ตกใจเหรอ
เห็นหางเขียวๆอยู่
ฮะ
เห็นหางเขียวๆอยู่
หางเขียวๆเลยเหรอ
นั่นไปดู
นั่นไง เอาแล้ว
เอาแล้ว
อุ้ย
เอา
เอา Nope. เอ้ามันคาบวิ่งเหรอ ผมนึกว่าสายชนกัน โอ้โห ผมก็ไม่สับแต่ทำไมมันตึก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  โอ้นอนน้อยครับผม หลุดไปแล้วครับ โอ้จิบอยู่นู่นเลย โอ้
บอกแล้วว่าของจริง
ปะโถ ตามต่อครับตามต่อ
ไปเลยนะ
โอ้ วนน้ำใส แต่ไม่กัด โอ้ย รอไม้สองเนี่ย เอาไม้สามเลยแล้วกัน
แต่ไม้ผมหลุดแต่ตอนนี้
อู้หู ว่าแล้วไม้สามเลยแล้วกัน เออแจ๋ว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  อีก
อันนี้
อู้หนู
จิบนู่น
อู้ ลม โห เออ อุ้ย อีกแล้ว โอ้โห เห็นหัวนะ โอ้โหสวย อุ้ยแล้ว ไม่ได้เลยนะครับ ตบบ่อยก็ไม่ดีนะจ๊ะ ตีเลยเด้อตีเลยเด้อนี่แม่ไม่ต้องเผื่อ อุ้ยดูดแทนดูดแทนดูด แต่ลืมส่ง เลย โอ้โห น้ำลง สวย เอาน้ำลงดิอุ้ยจิบจิบจิบหัวลงเลยนี่นี่นี่ นี่นี่นี่ นี่ เอาน้ำลงดิ ตีเซน นี่ยังตีปลาตีหัวกู นี่ อุ้ยตบตบ อุ้ย เอา ขึ้น ขึ้น ขึ้นขึ้น สวย ปลากัดเขาเราก็สับไปด้วย โอ้ย
อุ้ยหางขาด
อุ้ยตาม โอ้โห อุ้ย ปัง ปัง อุ้ยสับโดนโดนเสนโดนโดนโอ้ยอุ้ยสับอย่างเถื่อนเลย งัดแม่งเลย ลมก็แรง งัดมันเลยเดี๋ยวขอยัดเดินไกลไปข้างหน้าก่อนโอ้โหโอ้โหเสียนบอก ไม่สาดยันทูงัดนู่นข้ามกอข้ามอะไรงัดมาหมดครับผมอุ้ยไม่ต้องไปแล้วน้าแสนบอก โอ้ยเดี๋ยวถอยกันครับโอ้โห เป็นไง
กัดยากกัดเย็น
บ้าพลัง นะ เหยื่ออะไรครับ เบอร์ พิมพ์ใจร้ายครับผม
มีจำหน่ายที่ร้านเก่งฟิชชิ่งริมคลองนะครับ
นะครับฟังไว้นะครับแล้วคันนะครับนะ
ส่วนคันก็เป็นคันไบสัน S2
แต่เป็นด้ามกล้องนะครับผมเป็นรุ่นแรกไม่รู้ว่าเขาเรียก
ด้ามก๊อก
S2 หรือ S1 นะครับผม ก็ใช้มากี่ปีแล้วคันนี้5 ปีแล้ว <laughs> ไม่หักสักทีครับผม
ร้านเก่งเดียวนะครับ
ครับผมซื้อได้นะครับสนใจนะครับผมซื้อได้นะครับจับหาได้นะครับผมราคาไม่แรงครับผมเดี๋ยวมาดูน้าแสนเขายกปลานะครับ
ปลาขึ้นเรือกันเลยครับ
น้าแสนครับ จัดแบบตึงๆหน่อยสิ ไซเนี่ยทะลุเปล่า ไม่เหลือครับผม ตะขอพิมพ์นะครับดุร้ายครับผมดูน้าแสนครับยกปลาครับ นี่ครับผม นี่ครับ ยกแบบเล่นๆเลยครับผม ขยมเล่นๆเลยครับผม <laughs> เรียบร้อยครับผม
โอ้โห อ่ะลืมบอกไปนะครับ ปลอดภัยไว้ก่อน ถุงมือ ร้านพี่เก่งเหมือนเดิมครับ สนับสนุนมาไปหาซื้อกัน ใส่ดีครับ ล้วงเหงือกไปเลยครับ ล้วงเหงือกไปเลย ง่ายๆเลยครับถูก็ ถูเหงือกไปอ่ะ ยังอยู่ดี
ปลาจักรจี้หรือเปล่าที่ถือ
โอเค
อย่าคูดอย่าคูดไอ้สองอย่าคูดสวยไป จูอย่าคูด สวยไป จู อย่าคูด อย่า เบรกไม่ปล่อยครับท่าน เฮ้ย โอ้โห อัตราเหมือนโกรธเมียมา
โอ้ยดูไซส์นี้ เอาขึ้นยังไงเนี่ย
ไม่เล็กนะครับ โอ้โห นี่ครับผมอุปกรณ์ที่ใช้วันนี้นะครับ โอ้โหปลายังไม่ยอมครับ โอ้โห ลอกเอเทเลสนะครับผม DC คันไบสัน S2 เบส12 25โอ้เหนื่อยครับเหนื่อย ส่วนสายหลักนะครับ เรียวโกะ GT P3 ครับผมช่องหน้า40 ปอนด์เรียวโกะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการยกปลานะครับ จากไบสัน
ขยับ
S2 นะครับผม เหนื่อย ก่อนอื่นเราต้องเช็คนะครับ ว่าตะขอเข้าดีหรือเปล่านะครับ โอ้มินมินครับ วัดดวงครับผม มินมินนะครับ ไปสันเอทู12-25ครับปลานะครับ ไม่เล่นนะครับ โอ้โห ไม่ยอมครับปลาไม่ยอม ผมขอยืนสูงกว่าปลาสักหน่อยนะครับ หนึ่งสองสาม ดูครับดูครับ ดูครับ ดูครับ ไม่เล็กนะครับผม นี่ครับผม ใบสารเอทูนะครับผม12-25นะครับมีจำหน่ายที่ร้านพี่เก่งฟิชชิ่งริมคลองนะครับ ครับแบบนี้ครับอันตรายนะครับถ้าเอามือจับอย่างนี้นะครับ ท่านนาท่านไหนที่แบบไม่ได้ใส่ถุงมือนะครับอันตรายนะครับ ผมแนะนำนี่ครับผม ถุงมือครับ นี่ครับผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนมาครับร้านพี่เก่งฟิชชิ่งริมคลองนะครับเช่นกันนะครับผม จับเลยครับผมปึ๊บ ปึ๊บ ลากมันมานะครับ วางคันไว้ใกล้ๆมันนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปคู่กับมันนะครับ มันยังไม่ยอมครับ อันตรายนะครับน้องๆอย่าเลียนแบบนะครับผม นี่ครับ จับมันขึ้นมาแบบนี้ครับ ล้วงเข้าไปในเหงือกมันแบบนี้ครับ นี่ครับ ล้วงเข้าไปในเหงือกมันนะครับตรงนี้ล้วงไม่ได้ครับไม่ได้ใส่ถุงมือตรงนี้ครับนี่ใส่ถุงมือล้วงได้ครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ gripper นะครับผม มีปากไว้ เอามือสอดเข้า gripper แล้วจับ gripper นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ บอกแล้วครับ แล้วเรามาดูครับ เอาเรื่องพิมพ์ใจร้ายมีจำหน่ายที่ร้านพี่เก่งฟิชชิ่งริมคลองเช่นกันนะครับผม โอเคครับ นี่ครับตีคอกเมื่อกี้นะครับ เราตกได้ครับ เราก็ปล่อยได้เหมือนกันครับ เดี๋ยวเราให้ เขาจิบน้ำก่อนนะครับ ตัวดื้อจิบน้ำที่ลูก เอา gripper เอาให้เขาก่อนโอ้โหจิบแล้วครับจิบแล้วเอาใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวพอ gripper ให้อึ๊บ อย่าคาบสิลูก คาบเราจะไปยังไงอะ โอ้ย โอ้ไปแล้ว เรียบร้อยไอตัวแสบ ยี่สุ โอ้ นี่ครับ ไม่ไหวครับ ไม้เมยที่ค้ำเรือครับหักหมดแล้วครับเอาตรงไกลเอาไม่อยู่ครับผม อ่ะสรุปคลิปครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเช่นเคยเหมือนเดิมครับไม่มีอะไรมากเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ครับ เดี๋ยวเรามาดูน้าวุธเอาโดรนลงกลางเรือไปเลย
เล่นแบบเสี่ยงๆครับ
เรือลำเล็กๆนี่แหละเอา
หลายหมื่นอยู่นะครับ มาแล้วครับได้ยินเสียงไหมครับ
โดรนอยู่ไหน
เรียบร้อยครับผม